อ่ะเดี๋ยวจัดให้ขนมหม้อแกงก็มี แม่มีปะ อ่ะเจ๊นกอ่ะเจ๊นกเท่าไหร่
สวัสดีครับSunitJoนะครับ อยู่ที่ท่าเรือเกาะทะลุนะครับอำเภอ
ต้องถอนก็เท่าไหร่อ่ะ
bangsaphan noi จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
พี่ฝากมีบ้างไหม
ขณะนี้เวลาประมาณ
ผสมกันแล้วจะที่คุยอ่ะ
9 นาฬิกานะครับเป็นเวลาที่
เขาเชื่อใจเราแต่เราก็เกรงใจเขาไง
เรือแต่ละลำนะครับ จะเริ่มทยอยออกไปยังเกาะทะลุนะครับ
ใส่ไปเลยสวย
สำหรับตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศ
ตอนนี้แถวของ snorkel เนี่ยว่างนะครับที่ยาวนี่คือ
สดๆนะครับที่เกาะทะลุนะครับสำหรับ คณะทัวร์นะครับ กลุ่มใหญ่ได้มาลงที่
การต่อแถวลงเรือนะครับท่านใดจะรับ
หาดสนนะครับ
snorkel นะครับ
ที่นี่คือท่าเรือหาดสนก็คือท่าเรือที่จะไปยังเกาะทะลุนั่นเองนะครับ
เดินทะลุเข้าไปด้านใน นะครับ ตรงที่เขียนว่า accessory นะสามารถรับในส่วนของ snorkel นี้ได้เลย
อันนี้เป็นคณะไหนนะครับ พวกที่มาเนี่ยครับ
เขามาจากทัวร์ของชัยวัฒน์อ่ะ
นะครับรบกวนเดินเข้าไปด้านในเลยนะครับท่านใด
อ๋อเหรอ
ชัยวัฒน์ทัวร์
จะเบิกหน้ากากดำน้ำ
อ๋อเป็น
บริษัท
นะครับ
ทัวร์มาจากหลายที่
ที่เราอยู่ข้างนอกนี่คืออะไรฮะ
เขาจะเป็นนี่บริษัทมั้ง
นะครับจะบอกเดินเข้าไปด้านในนะครับ
อ๋อ
เที่ยวอ่ะเป็นบริษัท
แล้วก็เข้าแถวเดี๋ยวรอพร้อมกัน
เป็นบริษัทนำเที่ยวพามานะครับ ก็
เรือมาเราก็จะได้ลงเรือ
เขาจะ contact กับบริษัททัวร์นะครับ แล้วก็จะส่งลูกค้ามาที่นี่นะครับ มาขึ้นเรือที่นี่นะฮะ
มาลง ก็มาส่งตามรีสอร์ทต่างๆที่นี่มีที่รับเที่ยวเยอะมีหลายเจ้า
อ๋อ อ๋อ ครับ มีหลายเจ้ารีสอร์ท
ฝั่งนู้นวันนี้ฝั่งนู้นหาดสนก็มี
อ๋อ
สุชาติทัวร์ก็มีคือว่าแต่เขาก็บริษัททัวร์ก็ติดไกด์อะคือว่าไกด์ติดต่อ
ไกด์ ติดต่อ ติดต่อเรือไว้แล้วก็พาคนมาลง
แล้วก็ จองคิวให้มันต้องจองคิวไง
ที่ท่าเรือที่นี่ อ๋อครับ และนี่แหละครับก็คือผลพวงของ บริษัททัวร์ที่ว่าพาลูกค้ามานะครับ ก็จะ มีอันนี้ครับ สินค้านะครับ
พี่ดูสินค้าไว้ก็ได้ก่อนนะ
ที่ระลึกนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่ามาเที่ยวดำน้ำอย่างเดียวนะครับ
นำมาซื้อตรงนี้มั่ง
ก็จะมี
นี่เป็นปลาข้าวสาร
ของฝากนะครับ ของฝากติดไม้ติดมือไปนะครับสำหรับสินค้าชุมชน
เนี่ยเป็นสินค้าที่นี่ทำเองชุมชน เอาไปทอดอันนี้ที่ว่าส่วนมาก
ปากคลองของเรานะฮะนี่ครับจะมีสินค้าประเภท ปลาแห้งหมึกแห้งนะครับ
นอกอ่ะเนี่ยเป็นปลาที่เราทำเองนะตัวนี้เดียว
นี่ครับ ก็
จับได้เองมันต้อง
พอเขาขึ้นเรือมาปั๊บนะครับ ประมาณบ่ายโมงตรงนะก็เขาจะมุ่งหน้ามาที่นี่ครับ เพื่อมาซื้อ ของฝากชุมชนตรงนี้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ กิโลละ100 บาทนะครับ โลนึงก็ได้เยอะแยะนะครับ โลนึงได้เยอะนะโลนึงนะ
เยอะ
ครับ
อันนี้เป็นสินค้าที่ว่าพวกเราชุมชนทำเองเราก็รับมาบ้านหนึ่งรับมาอย่างหนึ่งเอามาขายไง
ก็ไม่แพง อ๋อ อ๋อรับมาจากเรือ
เนี่ย
คือครัวเรือนต่างๆ
ส่วน แต่อันนี้เราทำเองไง
อันนี้ทำเอง
อันนี้เราก็ทำเองแต่อันนี้เรือเล็กเรือน้อยได้มาตากแล้วเขาเอามาส่งเรา
อ๋อตากแล้วมาส่ง
ตามชาวบ้านแล้วทำเอง
แล้วคุณพี่ก็รับมา
รับตามชาวบ้านเนี่ยค่ะที่เขาทำเองอะค่ะ
รับตามชาวบ้านมา ซึ่งเราเห
ส่วนมากจะรับตามชาวบ้าน
มือนเป็นแพป่ะเป็นเขาเรียกอะไร
เป็นแพ
เป็นแพ
ของหนูนะที่ต้มอันนี้เป็นแพปลาเอง
แพปลาเอง ชื่ออะไรนะคุณน้องร้านน้อง
มี ชื่อน้องค่ะแต่ว่าเรือที่ออกอ่ะเราจะมีเรือของเราแต่ละเนี่ยแถวเนี้ยจะมีเรือทุกบ้านเลย
ร้านน้อง อืม
จะทำแล้วก็ส่งแม่ค้า
อ๋อ
จะมีไต้หวันญี่ปุ่นมารับปลาประเภทนี้
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
โอ้พี่โรงงานนะโรงงานน้ำอ้อยมาลีนะตั้งอยู่ที่เนี้ย
โอ้นี่ส่งออกด้วย
เออเขาบรรจุของส่งทีเป็นร้อยล้านเลยนะของเขาว่า
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยเขาซื้อของประเภทเนี้ยคนไทยไม่ค่อยรู้นะส่งญี่ปุ่นไต้หวัน
อ่า อ๋อส่งออกด้วย
มาเลเซียอินโดนีเซีย
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยญี่ปุ่นไต้หวันนะมาพักที่นี่มาจองเลยนะ
แสดงว่าพี่ก็มีตลาดนอกด้วยนะนอกจาก
สั่งทิ้ง อันนี้ส่วนมากตลาดนอกพี่
อ๋อตลาดนอกด้วย
ประเทศไทยไม่ค่อยรู้จักนะมันเป็นตลาดนอกเลยค่ะ
อ่านี่แหละครับเป็น
ใช่
คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับนอกจาก ขายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วนะครับยังสามารถส่งออกได้ด้วยนะครับคือส่งไปขายยังประเทศต่างๆนะครับมีคนมาจองมาซื้อเลยนะครับตัวนี้นะครับส่งญี่ปุ่นอย่างที่พี่เขาแจ้งนะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้นะ
เออเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันมาเลเซีย
ทางเอเชีย เขากินเหมือนบ้านเรานะครับนะเขาอาจจะไปกินกับข้าวต้มอะไรพวกเนี้ย
เขาถ้าตัวขาวๆเนี่ยมันจะแพง ไปถึงบ้านเขาโลละ3,000นะถึงญี่ปุ่นนะ
อ๋อไหนครับ 3,000 บาท
จ้ะ
อ๋อนี่ครับเขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
ถ้าที่เนี่ยถ้านี่ที่นี่เราขายประมาณ200เองปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสาร
ถ้าไปถึงเขาว่าเขาขายประมาณโลละ 3,000
โหนี่ครับเล็กมากนะฮะนี่ครับ
อ่าใช่เป็นปลาข้าวสาร
โอ้เขาเรียกปลาข้าวสารอ๋อมันเล็กเหมือนขาวๆเหมือนข้าวสาร
มันเล็กอะเขา ใช่เนี่ย
อันนี้จะออกลักษณะแบบเค็มๆไหมครับหรือว่าจืดๆ
ก็ออกเค็มแต่เวลาไปถึงเขาว่าเขาแปรรูปเขาชอบเอาไป
เค็มนิดนึง
ทำไส้ขนมปังเอาไปทานกับข้าวต้มใส่ข้าวต้มเลยอ่ะ
อ๋อไส้ขนมปัง อ๋อเขาจะไปแปรรูปอีกอย่างนึงคือเป็นทำแบบส่วนผสมของไส้ขนมปังนะครับปลาข้าวสารโอ้นี่น่ารักมากนะครับ
จ้ะ
อันนี้น่าจะหายากนะครับนี่ต้องใช้อวนตา
หายากหายาก
ถี่ๆเลยนะเนี่ย
แต่ว่าช่วงที่ว่าเขาเข้ามาก็ได้เยอะ มันจะมีเข้ามาแบบมาให้เราจับอะจากลึกอะมาจากทะเลลึกๆเข้ามาตื้นเราก็จับได้
ครับ อ๋อเป็นอ๋อเหรอ อ๋อ เป็นช่วงฤดูของมันคือมันจะเข้ามา
มันมีทั้งปีแหละ
ทั้งปีอ๋อมีทั้งปี
มีมากมีน้อยแต่ว่าช่วงนี้ปิดอ่าวเขาก็ไม่ให้เราจับ 3 เดือน
ครับเขาห้ามล่าห้ามล่า3 เดือนช่วงปิดอ่าว อ๋อปลาประเภทนี้ถ้ามาจะมาเป็นฝูงใหญ่ๆเลย
เนี่ยตัวเนี้ยญี่ปุ่นชอบมากญี่ปุ่นกับไต้หวันสองอย่างเนี่ย
โอ้ญี่ปุ่นไต้หวันชอบมากเลยครับเขาเรียกปลาข้าวสาร
ใช่ ส่วนมากอันเนี้ยจะเป็นพวกมาเลกับอินโดนีเซีย
อ๋อปลาข้าวสารนะฮะ อันนี้คือเขาต้มแล้วก็ตากแดดนะ
จ้ะต้มแล้วก็ตากแดดกรรมวิธีง่าย
ต้มแล้วตากแดด แล้วก็กิโลละ200 บาท
ๆจ้ะ
200 บาทนี่น่าจะได้เยอะนะครับเพราะมันเบาน้ำหนักมันเบาไง
เยอะ เบาใช่
อืม
ที่แม่ค้าเขารับเราประมาณ200 บาทเต็มที่
อ๋อแม่ค้ารับ200 บาท
แต่ว่า ที่ว่าห้องเย็นเนี่ยห้องเย็นแล้วก็จะมีไต้หวันญี่ปุ่นมาตัดไปพอไปถึงประเทศเขาว่าเนี่ยอย่างเนี้ยโลละ3,000ญี่ปุ่นนะ
ห้องเย็น อืม โอ้นี่ครับ
มีคนไปเที่ยวเขาโทรมาบอกว่าไปเจอปลาข้าวสารของประเทศไทย
ไม่น่าเชื่อนะครับ โลละ3,000 บาทถ้าเกิดถึงต่างประเทศแล้วนะฮะของเราส่งออกไป200
เออ 3,000 ไทย
บาทนะครับ นี่ครับเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับที่เห็นเลยนะครับจาก200เป็น3,000นะครับสำหรับอยู่ต่างแดนนะครับ อย่างเช่นทางญี่ปุ่นทางอะไรนี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับก็คือเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับก็คือเขาจะ
ป๊อปอุ้มน้อง
สามารถขายให้ได้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือแหมเหมือนก็เขามีตลาดนะครับมีตลาดของเขาเองนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สำหรับ แพปลาแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นของฝากนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ว่ามาเที่ยว เกาะทะลุเกาะสิงเกาะสังนะฮะ นี่ครับจะมีของฝากประเภทนี้ครับเยอะแยะหมดเลยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับSunitJoครับ
แล้วก็มีตัวเล็กสอยนะเท่าไหร่นะตัวเล็กอะ